ไม่ได้หมายความว่า Business Plan ของการกีฬาเนี่ยจะทำให้เรารวยนะครับ เราไม่มีเจตนาในการที่จะไปหากำไร แต่เจตนาก็คือว่าเราจะต้องลดภาระด้านการเงินให้กับภาครัฐให้ได้มากที่สุด เงินที่ได้มานะครับไม่ใช่กำไรและไม่มีการไปแบ่งให้ใครทั้งสิ้นนะครับ แต่เงินเนี่ยจะมาใช้จ่ายในการพัฒนาการให้บริการต่างๆของการกีฬา ต้องมีข้อบังคับเกี่ยวกับการร่วมทุน ปลดล็อกเสร็จเปิดประมูลเลย มันเป็นความจำเป็นด้วยนะครับ เพราะว่ารัฐบาลนะครับหรือว่าภาครัฐเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้เงินต่างๆ ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องดำเนินการในลักษณะของ Business Plan คือหารายได้เพิ่มขึ้น ช่วยตัวเองมากขึ้น เลี้ยงตัวเองให้ได้มากขึ้น ไม่ได้หมายความว่า Business Plan ของการกีฬาเนี่ยจะทำให้เรารวยนะครับ เราไม่มีเจตนาในการที่จะไปหากำไร ไม่ใช่เจตนาขององค์กรการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว แต่เจตนาก็คือว่าเราจะต้องลดภาระด้านการเงินให้กับภาครัฐให้ได้มากที่สุด เงินที่เราหาได้เนี่ยจะต้องมาชดเชยงบประมาณที่ขาดหายไป เราจะต้องมาพัฒนาบริการของเราให้ดีขึ้น
เป็นแนวคิดที่สอดคล้องกับแนวทาง Sharing Economy หรือเศรษฐกิจแบ่งปัน เปิดโอกาสให้องค์กรภายนอกทำข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อขอจัดสรรการใช้พื้นที่ของทางราชการ ให้เกิดประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ โดยไม่กระทบต่อการดำเนินภารกิจเดิมของเจ้าของสถานที่
การลงทุนภาคเอกชนเข้ามานะครับ การร่วมมือโดยการใช้เอกชนเข้ามาบริหารจัดการ เช่น เราจะขยายเรื่องของการให้บริการหรือการปรับปรุงราชมังคลาก็ตามนะครับ เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจากภาคเอกชนมาช่วย ถ้ารองบประมาณอย่างเดียว ค่อยๆทำงบน้อยก็ทำได้น้อย แต่ถ้าภาคเอกชนเข้ามาเนี่ยมันจะพัฒนาไปได้เร็วกว่า อย่างไรก็ตามการกีฬาแห่งประเทศไทยยังไม่เคยใช้โมเดลในการร่วมลงทุนกับเอกชน ก็เลยต้องมีการศึกษากันในเรื่องของแผนงานต่างๆ เรื่องของการไปแก้ไขกฎระเบียบต่างๆนะครับให้รองรับกิจกรรมนี้ ผมเชื่อนะครับว่าภาคเอกชนเนี่ยจะเห็นประโยชน์ในการเข้ามาร่วมมือกับการกีฬา และก็จะทำให้เราสามารถที่จะยกระดับการให้บริการ เราอยากที่จะแปลงโฉมราชมังให้เป็น digital stadium มีความทันสมัย เราจะต้องเป็นที่หนึ่งในอาเซียนให้ได้ ตอนนี้ในอาเซียนเนี่ยมีหลายประเทศเนี่ยล้ำหน้าเราไปแล้ว แต่ก่อนเราภูมิใจมากสนามราชมังคลาเป็นที่หนึ่งในอาเซียน แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยที่อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย เขายกเครื่องสนามกีฬาเขาหมดแล้ว หลายประเทศเนี่ยสร้างใหม่เลย อย่างสิงคโปร์เนี่ยใช้ทุนจากเอกชนเลย การร่วมเนี่ยมีลักษณะหลายแบบ เช่น พี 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 นะหรือว่าเป็นการสัมปทานนะหรือว่าเป็นการจ้างเอกชนมาช่วยในการพัฒนาการบริหารจัดการ เราไม่ได้ยึดติดนะครับว่าเราจะต้องใช้โมเดลแบบไหน เช่นถ้าเกิดพัฒนาสนามราชมังนะครับเราอาจจะมีงบประมาณบางส่วนจากภาครัฐมา เมื่อพัฒนาเสร็จแล้ว เราอาจจะให้เอกชนเข้ามาร่วมกันบริหารจัดการก็ได้ แต่บางพื้นที่ที่เราจะต้องมีการลงทุนขนาดใหญ่ เราอาจจะต้องใช้เงินของเอกชนเนี่ยเข้ามาลงทุนร่วมกันกับกกท.เรื่องของ Business Plan เนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อันดับหนึ่งเลยต้องใช้เพื่อกิจการของรัฐก่อน ถ้ากกทนะจะจัดกิจกรรมกีฬาที่เป็นของภาครัฐ อันนี้เราต้องสงวนสิทธิ์เอาไว้ สามร้อยหกสิบห้า วัน กีฬาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีทุกวัน เราอยากที่จะใช้สนามกีฬาเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็มีเงินเข้ามาเลี้ยงตัวเองได้มากขึ้น เราก็จะให้เอกชนเข้ามาช่วย หลังจากที่ไม่มีกิจกรรมกีฬา เราก็ให้ใช้เรื่องของคอนเสิร์ต ใช้เรื่องของการประชุม ใช้ประโยชน์ทางสาธารณะ ตอนช่วงโควิดเนี่ยเราก็ใช้พื้นที่ของเราเนี่ยครับสนามกีฬาเนี่ยเป็นที่ฉีดวัคซีน มันอาจจะตีเป็นมูลค่าเป็นเงินได้ยากลำบากหน่อย แต่ว่ามูลค่าที่เราได้ช่วยระบบสาธารณสุข อันนี้เป็นตัวอย่างว่าในมิติของสนามกีฬาเนี่ยช่วยด้านการพัฒนากีฬา และช่วยด้านภาคสังคมได้ด้วยครับ
แผนธุรกิจเพื่อการใช้ประโยชน์อาคารสถานที่อย่างเต็มศักยภาพจะช่วยลดภาระของหน่วยงานรัฐในด้านการบำรุงรักษา เช่นการทาสีสนามราชมังคลากีฬาสถานครั้งล่าสุด จากที่ใช้งบประมาณแผ่นดินมาดำเนินการ สามารถผลักไปเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเอกชนได้
ทาสีเนี่ยมันไม่ได้เป็น priority หรือว่าถ้าเราจะต้องเลือกเนี่ยเราต้องซ่อมไอ้พื้นสนามก่อน ซ่อมเก้าอี้ก่อน เพราะฉะนั้นงบประมาณก็จะหมดไปกับเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าเอาเอกชนดึงเข้ามาเนี่ยครับเราจะสามารถที่จะพัฒนาในมิติแบบนี้ซ่อมแซมให้ดีขึ้น พัฒนาให้สวยงาม ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ ให้เป็นแหล่งที่คนอยากที่จะมามากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เอกชนจะเข้ามาช่วยเราได้ ถ้าเราทำที่ส่วนกลางได้ประสบผลนะครับ มันก็ย่อมเกิดที่ภูมิภาคได้ ตอนนี้ภูมิภาคก็ไม่ได้หยุด เราก็พัฒนาไปควบคู่กัน ในนโยบายเนี่ยเราจะพัฒนาไปพร้อมๆกัน ที่หัวหมากเนี่ยจะเป็นโมเดลตัวอย่างให้กับภูมิภาค แต่ละภูมิภาคจะไม่เหมือนกันนะ เราก็มีทีมนะครับ มีนักวิชาการลงไปทั้งที่มวกเหล็กควรจะเป็นอะไร เชียงใหม่ควรจะเป็นยังไง ที่สำคัญเราก็ต้องดูด้วยว่าชุมชนใกล้เคียงตรงนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร ผลกระทบที่มีกับสิ่งแวดล้อม ผลกระทบที่มีกับชุมชนเป็นยังไงนะ มันมีหลายปัจจัย แต่ยืนยันว่าทุกพื้นที่ที่เป็นของการกีฬาจะได้รับการพัฒนาตามโมเดล Business Plan ครับ